ถ้าจิตมีสังขารปุ๊บให้รู้ตัวเองเลยว่าเนี่ยกำลังสร้างภพ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำในฐานะสาวกของพระพุทธเจ้าคือหยุดความคิดหยุดคำพูดนั้นแล้วเจริญกุศล ถ้าท่านสามารถหยุดความคิดหยุดคำพูดได้แล้วให้กุศลเจริญขึ้นในจิตได้เป็นไงคะสุดยอดไหมคะ สุดยอดมากๆแต่ถ้าท่านรู้ว่าดีว่าชั่วแต่ไม่สามารถที่จะหยุดคำพูดได้แสดงว่าท่านหยุดสังขารไม่ได้ แล้วไม่สามารถที่จะทำให้กุศลเจริญขึ้นในจิตได้แสดงว่าท่านติดปริยัติเกินไปจริงไหมคะ ลักษณะอย่างนี้ชื่อว่าจมอยู่ในวัฏสงสารได้ไหมคะ ได้ฉะนั้นคนที่ไม่ติดปริยัตินี่คือคนที่หยุดความคิดคำพูดได้ แถมยังทำให้กุศลเจริญในจิตได้ด้วย เข้าใจไหมคะฉะนั้นเนี่ยในบางสิ่งบางอย่างเราต้องลดทิฏฐิมานะของเรา นะบางครั้งเราไม่ชอบใจคำพูดนี้แต่เป็นไงคะเราห้ามจิตไม่ให้โกรธได้ แล้วเราบอกให้เราเชื่อฟังได้ทำตามเขาเพื่อให้เขาได้มีความสุขได้แล้วจิตของเราก็มีความสุขด้วยไม่มีอภิชฌา อย่างนี้เป็นยอดคนไหมคะ เป็นยอดคนเข้าใจไหมฉะนั้นเนี่ยท่านอย่ามาเป็นแบบว่ามา